สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เป็นบทที่สามนะครับ ความรู้นะครับเกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับซึ่งกินเป็นวิดีโอที่ที่สองแล้วนะครับเกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทบทวนนะครับเกี่ยวกับสมบัติ ของทฤษฎีบทพีทาโกรัสก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสไปแล้วนะครับ เพราะนั้นก่อนที่เราจะขึ้นตัวอย่างนะครับเราก็ มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครูให้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี รูปนี้นะครับ ซึ่งมีด้านยาว C หน่วย A หน่วย แล้วก็ B หน่วยนะครับ เพราะนั้น ครูให้ C ตัวนี้นะครับแทนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ก็เคยบอกไว้แล้วว่าถ้ามีรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสเล็กๆอยู่มุมไหนถือว่ามุมนั้นเป็นมุมฉากนะครับแล้วก็ขีดตรงไปนะครับ ชนกับเส้นไหน นะครับเส้นนั้นก็คือเป็นเส้นตรงข้ามมุมฉากหรือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองนะครับ ส่วนด้านที่เหลือนะครับด้าน A แล้วก็ด้าน B นะครับมันอยู่ติดกับ มุมฉากนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเรียกด้าน A แล้วก็ด้าน B นี้ว่าเป็นด้านประกอบมุมฉากนะครับ เพราะนั้นเราก็เขียนความสัมพันธ์ของ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้ได้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับผลบวกของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองนี้นะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับนี่เป็นการทบทวนก่อนนะครับก่อนที่ จะขึ้นตัวอย่างนะครับ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จากรูปที่กำหนดให้ จงหาความยาวรอบรูปนะครับ ทีนี้นักเรียนก็ดูวิธีทำแล้วคุ้นๆกับ วิดีโอชุดก่อนใช่ไหมครับแต่นี้เขาเพิ่มว่าความยาวรอบรูปนะครับความยาวรอบรูป จะทำอย่างไรนะครับความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมก็คือเราจะนำความยาวของทั้งสามด้านนะครับมาบวกกัน นะครับจากตัวอย่างที่หนึ่งนี้นะครับเราจะบวกกันได้อย่างไรนะครับเราก็ต้องหาความยาวของด้านที่เหลือก่อน นะครับ ในรูปนี้นะครับรูปสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ รูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับก็จะมี ความยาวของด้าน ตรงข้ามมุมฉากนะครับ ยาวเท่ากับสองเซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีด้านประกอบมุมฉากอยู่สองด้านนะครับก็คือด้านที่ยาว หนึ่งจุดหก เซนติเมตรแล้วก็ด้านที่ยาว A ตัวนี้นะครับ อันนี้ยาวยังไม่ทราบค่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็นำความรู้ นะครับเกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับมาแก้ หาความยาวของ A ตัวนี้นะครับ จากรูปนะครับเราก็จะได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองก็คือสองยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ ด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองนะครับก็คือผลบวกของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองนะครับก็จะเป็น หนึ่งจุดหก ยกกำลังสอง บวกกับ A ยกกำลังสองนะครับเราก็มาจัดสมการใหม่นะครับเราจะนำ หนึ่งจุดหก ยกกำลังสองนี้มาฝั่งซ้ายมือของเราตรงนี้นะครับมาฝั่งซ้ายมือของเรา ตัวที่มีอยู่ก่อนก็คือสองยกกำลังสองนี้นะครับให้ขยับมาด้านหน้าตัวที่มาทีหลังก็คือ หนึ่งจุดหก ยกกำลังสองนี้ให้ไปต่อท้ายนะครับไปต่อทีหลังนะครับเป็นหลักการนะครับ อ่าทีนี้ อ่าเมื่อบวกนะครับก็จะต้องเป็นลบนะครับเพราะนั้นตัวนี้ก็เหลือ A ตัวเดียว นะครับ อ่าหรือถ้าพูดตามหลักการก็คือเราจะนำ หนึ่งจุดหก นะครับไปลบออกทั้งสองข้างนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น เราก็ยกกำลังสอง นะครับ สองยกกำลังสองเท่ากับสี่ หนึ่งจุดหกยกกำลังสองเท่ากับ สองจุด ห้าหก นะครับ ลบกันเบ็ดเสร็จแล้วเท่ากับ หนึ่งจุด สี่สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาว่ามีจำนวนใดนะครับที่ยกกำลังสองนะครับหรือคูณกันสองตัวเท่ากับ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับนั่นก็คือ หนึ่งจุดสอง คูณกับ หนึ่งจุดสอง นะครับได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สี่ เพราะนั้น A ของเรานะครับจึงเท่ากับ หนึ่งจุดสอง นะครับ A ของเราเท่ากับ หนึ่งจุดสอง นะครับ แต่โจทย์เขาถามหาความยาวรอบรูปนะครับเพราะนั้นความยาวรอบรูปเราก็นำความยาวของ ทุกด้านมาบวกกันนะครับ ก็คือ สองบวก หนึ่งจุดหก บวก หนึ่งจุดสอง เท่ากับ สี่จุดแปด นะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่หนึ่งนี้ความยาวรอบรูปนะครับตอบ สี่จุดแปด เซนติเมตรนะครับ มาดู ตัวอย่างที่สองต่อไปนะครับ จากรูปที่กำหนดให้นะครับจงหาความยาวรอบรูปอีกเช่นเคยนะครับ ทีนี้เรามาพิจารณาที่รูปเลยนะครับด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านที่ยาวสี่เซนติเมตรตัวนี้นะครับยาวสี่เซนติเมตรตัวนี้นะครับ เพราะนั้น ด้านที่เหลือ ด้านนี้กับด้านนี้เราเรียกว่าเป็นด้านประกอบมุมฉากนะครับเพราะนั้นเราก็นำมาจัดให้อยู่ในรูปของทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้เลยนะครับ อ่าสี่ เซนติเมตรนี้ก็คือ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะได้เป็นสี่ยกกำลังสองเท่ากับ สามจุดสอง ยกกำลังสองบวก a กำลังสองนะครับ อ่าสำหรับ ตัวที่สองนี้นะครับก็จัดสมการใหม่นะครับ สี่ยกกำลังสองอยู่ฝั่งซ้าย คงเดิมนะครับแต่ให้ขยับไปด้านหน้าอีกนะครับ นำ ลบ สามจุดสอง ยกกำลังสองนะครับมาลบออกทั้งสองข้างนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะได้เป็นสี่กำลังสองลบ สามจุดสอง ยกกำลังสองนะครับฝั่งนี้ก็จะเหลือ a ยกกำลังสองเพียงตัวเดียวนะครับเพราะนั้นเราก็ มา หาผลลัพธ์ยกกำลังสองดูนะครับสี่ยกกำลังสองเท่ากับสิบหกนะครับ สามจุดสอง ยกกำลังสองนี้เท่ากับ สิบจุดสองสี่ นะครับลบกันออกมาแล้วได้เท่ากับ ห้าจุดเจ็ดหก นั้นเราก็ไปหาว่ามีจำนวนใดที่คูณกันสองตัวหรือยกกำลังสองนะครับแล้วได้เท่ากับ ห้าจุดเจ็ดหก นะครับซึ่งก็คือ สองจุดสี่ นั่นเองเพราะฉะนั้น A ของเรานี้เท่ากับ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ เพราะนั้นเราก็ทราบว่าด้าน A แล้วยาวเท่ากับ สองจุดสี่ นะครับแล้วก็นำความยาวของแต่ละด้านนั้นมาบวกกันทั้งสามด้านนะครับ ก็คือ สี่ บวก สามจุดสอง บวก สองจุดสี่ นะครับเท่ากับ เก้าจุดหก ตอบความยาวรอบรูปรูปนี้นะครับยาวเท่ากับ เก้าจุดหก เซนติเมตรนะครับ อ่าเป็นไงบ้างนะครับเราก็ผ่านไปแล้วสองตัวอย่างนักเรียนเห็นแนวทางกันหรือยัง นะครับ อ่ามาดูตัวอย่างที่สามอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ จากรูปที่กำหนดให้จงหาความยาวรอบรูป นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูเลยว่าในรูปของเรา อ่า เขาให้อะไรมาบ้างนะครับอ้าวเห็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสดูมุมไหนขีดตรงไปนะครับ ชนกับด้านไหนด้านนั้นคือด้านตรงข้ามมุมฉากเพราะนั้นด้าน C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านที่ยาวสี่เซนติเมตรแล้วก็ด้านที่ยาวสามเซนติเมตรนี้เราเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากนะครับ เพราะนั้นเราก็นำความยาวทั้งสามด้านนี้นะครับเข้าสู่ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเลยนะครับ อ่าเราก็จะได้ C ยกกำลังสองนะครับด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมครับอ่าเท่ากับ สี่ยกกำลังสองบวกกับสามยกกำลังสอง สี่ยกกำลังสองนี้ก็คือสิบหก สามยกกำลังสองนี่ก็คือเก้าบวกกันแล้วเท่ากับยี่สิบห้า จำนวนใดยกกำลังสองหรือคูณกันสองตัวเท่ากับยี่สิบห้าก็คือห้าคูณห้าหรือห้ายกกำลังสองใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราจะได้ว่า C ของเรานี้เท่ากับห้าเพราะฉะนั้นด้านนี้นะครับยาวเท่ากับห้านะครับ ห้าเซนติเมตรนะครับหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ อันนั้นคือความยาวรอบรูปนะครับก็จะเป็น สี่บวกสามบวกห้าเท่ากับสิบสองนะครับ อ่าดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ ยาวเท่ากับสิบสองเซนติเมตรนะครับอ่าเป็นไงสามตัวอย่างนะครับนักเรียนก็คงจะ อ่าเข้าใจนะครับเพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับสืบเนื่องมาจาก ทฤษฎีบทพีทาโกรัสครั้งที่หนึ่งหรือวิดีโอที่หนึ่งนะครับแล้วก็มาต่อยอดนะครับเรื่องการหาความยาวรอบรูปนั่นเองนะครับแค่นำในแต่ละด้านมาบวกกันเพิ่มเติมเท่านั้นนะครับนักเรียนก็คงจะสามารถทำได้ นะครับ ทีนี้นะครับก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนได้ฝึกทำนะครับแล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะครับ สำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้แต่ละข้อต่อไปนี้จงหาความยาวรอบรูปนะครับเหมือนตัวอย่างเลยนะครับมีอยู่สี่ข้อ นะครับมีอยู่สี่ข้อนะครับ ซึ่งทั้งสี่ข้อนี้ครูก็ได้ยกตัวอย่างให้ครบ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้นักเรียนทุกคนได้ฝึกทำ นะครับฝึกทำฝึกทำนะครับถ้าทำไม่ได้ก็ให้เปิดย้อนกลับไปดูอีกครั้ง นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ